สวัสดีชาว Minecraft ทุกท่านด้วยนะครับ ข้างหน้าผมก็คือฟาร์มสลามที่ไม่ต้องใช้สลามชั้งนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการสร้างนะครับ โอเค เริ่มเลย ขั้นแรกนะครับ ผมให้หาพื้นที่ พื้นที่ที่เป็นหนองน้ำนะครับ ผมรอบๆจะต้องไม่มีเกาะให้สิ่งมีชีวิตอยู่ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นตรงนี้นะครับ และให้กด เอฟ สาม จี นะฮะ แล้วก็ให้ทำให้คุณนั้นทำการปูพื้นให้เต็มชั้งนะครับ อ่า เมื่อคุณปูพื้นเสร็จแล้วนะครับ ผมแล้วก็ให้จำแนกจุดกึ่งกลางมาฮะ จริงๆมันจะไม่มีจุดกึ่งกลางที่แน่นอนนะครับ เพราะว่าพื้นที่ชั้งนั้นมีขนาด สิบหกคูณสิบหก นะครับผม ให้ผมสมมติว่าตรงนี้คือเป็นจุดกึ่งกลางนะครับผม จากนั้นให้คุณปูสแลบ อ่า สแลบโดยการนับจากหลุมตรงกลางนี้ออกมา ห้าบล็อกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็วางสแลบนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็วาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็วางฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็วาง จากนั้นฮะก็ปูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไปเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ <coughs> จากนั้นนะครับผมก็ให้ดูตรงกลางไว้ก่อนนะครับผม ทุบออกมาจนถึงขอบขอบสแลบนะฮะ ให้ตรงนี้เป็นที่วางกล่องนะฮะ วางกล่อง แบบนี้ โอ้ไม่ได้ มันต้องลึกลงไปบล็อกหนึ่ง อ่า แล้วก็วางกล่อง วาง hopper ต่อมาจนถึงจุดกึ่งกลางแบบนี้ฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นบล็อกเต็มแล้วก็ วางพื้นหน่อยนะฮะ ตรงนี้ให้ทุกคนวางเป็น เป็น เป็นป้ายก็ได้ หรือจะเป็นรั้วก็ได้ครับ แล้วแต่ความสะดวกนะฮะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้น้ำจะผ่านฮะ แต่ต้องให้เราเปิดกล่องได้นะฮะ จะวางเป็นป้ายก็ได้นะฮะ ป้ายดี จากนั้นฮะ ตรงนี้ มันจะเป็นจุดที่เราต้องวางเชอรี่ เชอรี่ เชอรี่ อันนี้นะฮะ ให้เรา วาง วางดินไว้ข้างบน แล้วก็วางเชอรี่ไว้ก่อนนะฮะ ทำให้มันโต โดยใช้ bone meal จากนั้นก็วางรางรถไฟ แบบนี้เพื่อวางรถ minecart ให้มันเข้าไปในบล็อกนี้นะครับ เข้าไปในบล็อกเชอรี่ ดันรถ minecart เข้าไปสักหน่อยนึง เพื่อให้เราวางดินได้นะครับ แล้วคุณก็เอาน้ำวางไว้ที่มุม slab ที่เราทำเป็นสี่เหลี่ยมนี้ไว้นะครับ น้ำมันจะไม่ท่วม เชอรี่เลยเต็มๆนะฮะ น้ำอ่ะมันจะไหลมาสิ้นสุดที่ต้นเชอรี่ตรงนี้นะฮะ ต่อมาฮะให้ทุกคนต่อบล็อกขึ้นมาสามบล็อก แล้ววางเป็น slab ข้างบนตรงนี้จะเป็นที่วาง golem นะฮะ แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมาเป็นรูปบวกแบบนี้ฮะ แล้วจากนั้น ให้วาง จะเป็นโซ่หรือจะเป็นรั้วอันนี้ก็ได้นะฮะ วางแบบนี้ แล้วก็สร้างโกเลมขึ้นมา โดยคุณต้องวางบล็อก iron แบบนี้นะฮะ นี่วางแบบนี้นะฮะ วางเหนือดินขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็วางหัวโกเลม ที่เราใช้ ฟักทองเจาะรูเรียบร้อยนะฮะ อ๋อ แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ผิดนะครับ เมื่อกี้ที่ผมทำ คุณต้องทุบดินออกก่อนนะครับ อ่า คุณอาจจะต้องทุบดินออกก่อน ไม่งั้นมันจะวิ่งออกมาข้างนอกนะฮะ โอเคครับ ทีนี้จากนั้นให้ สังเกตตรงนี้ฮะ มันจะเป็นนอกชั้งนะครับ มันจะเป็นชั้งถัดไป ให้คุณวางบล็อก ทั้งสี่ด้านนะครับ ให้วางแปดบล็อกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งสี่ด้านนะครับผม เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนนะครับ หลังจากที่คุณวางสแลบข้างบนนะฮะ ให้มันพอดีกับพื้นด้านล่างนะครับ ฟังนะฮะ และให้เรานั้นปูพื้นทั้งสี่ด้านออกไปอีก สิบเอ็ดบล็อกครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะฮะ ทั้งสี่ด้านครับผม หลังจากที่เราปู สแลบเพิ่มเติมนะฮะ ด้านละ สิบเอ็ด บล็อกนะครับผม ทั้งสี่ด้านนะครับ ให้เราเข้ามาข้างในครับ ห้องมันจะมืดพอดี ทำให้เราสามารถวางเห็ดได้ครับ ทีนี้เป้าหมายของคุณต่อไปก็คือต้องวางเห็ด ให้เต็มบล็อกหญ้าทั้งหมดนี้ฮะ โอเค เริ่มเลย หลังจากที่เราวางเห็ดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปให้เราทำรั้วเป็นรั้วไม้นะครับผม วางยืดออกมาหนึ่งบล็อกครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็วางให้ครบทั้งสี่มุม โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ฟาร์มสลามของเรานะครับ จากนั้นให้คุณทำจุด เอ เอฟ เค บนเหือ ข้างบนโดยเอากึ่งกลางเป็นที่โกเลมนะครับผม แล้วก็ทำ ที เอฟ เค ที่ วาย หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมหาโกเลม โกเลม ตรงนี้นะฮะ หัวโกเลมอยู่นี่นะครับ แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไป ใช้เป็นบล็อกทรายก็ได้นะครับ โอเค อ่า ทีนี้ผม ก็ได้เปิด อีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับ เป็นแบบกระจกอเมทิสต์ให้ดูนะฮะ จริงๆมันเทียบเท่ากับสแลบนั่นแหละครับ แต่ผมทำให้มันใสเพื่อที่เราจะได้ดูพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตที่ มันเข้ามาหากูเลมได้ง่ายนะครับ และนี่ก็คือผลผลิตที่ได้นะครับผมรับรองเลยว่า drop เทียบเท่ากับ ฟาร์มสลามชั้งเลยครับนะ ทันใดที่ม็อบมันเกิดนะครับ มันจะสบตากับโกเลมทันทีครับ โดยขนาดพื้นที่ที่เราวางไว้ ค่อนข้างพอดีนะครับ แล้วก็ เจ้ารั้ว ข้างนอกนะฮะ มันจะกันไม่ให้สลามนั้นกระโดดออก กระโดดลงน้ำนะครับผม แล้วเจ้าเห็ดสีเทานะครับผม มันก็จะเอาไว้จำกัดไม่ให้ม็อบอื่นนอกจากสลามเกิด ทำให้สลามนั้นเกิดเต็มๆนะฮะ จากที่ผมได้ทดลองมานะครับ ชั่วโมงหนึ่งมันจะ drop อยู่ประมาณ สองพัน drop เนี่ยนะฮะ สองพัน สลามนะฮะ ก็เป็นอันจบฟาร์มสลาม ใน swamp แล้วนะครับผม แบบไม่ต้องใช้สลามชั้งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องหาสลามชั้งนะครับผม ถ้าเกิดเซิร์ฟที่เขาเปิด หรือว่าการเอาชีวิตรอดในโลกนั้นเขาไม่ให้เราเขาไม่ให้ seed เราไปหาสลามชั้งนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้สร้างฟาร์มสลามได้นะครับ ก็เป็นอันจบฟาร์มสลามใน swamp แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย